สวัสดีครับผมหมอต่อจาก Channel 10 นาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องวัยทองกันนะครับซึ่งจะพูดถึงสาเหตุการเกิดวัยทองนะครับอาการของคนที่เป็นวัยทองและแน่นอนวิธีการรักษาที่เพื่อนๆสามารถรักษาอาการวัยทองได้ด้วยตัวเองที่บ้านได้เลยนะครับวัยทองเนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยนะครับแต่ผมจะเน้นเฉพาะของเพศหญิงเท่านั้นเพราะว่าเพศหญิงเนี่ยจะเป็นเพศที่ได้รับผลข้างเคียงจากวัยทองได้มากกว่าเพศชายภาวะวัยทองนะครับก็คือการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีระดับฮอร์โมนเพศที่มันต่ำกว่าระดับปกติที่ควรจะเป็น โดยฮอร์โมนเพศในเพศหญิงนะครับที่สำคัญเนี่ยจะมีชื่อว่าเอสโตรเจนและก็โปรเจสเตอโรนนะครับซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยผลิตมาจากรังไข่นะครับปกติแล้วเพศหญิงเนี่ยจะมีรังไข่อยู่2ข้างนะครับวางขนาบกับมดลูกนะครับในรังไข่เนี่ยก็จะมีไข่อยู่นะครับประมาณ400ฟองนะครับซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยไข่เหล่านี้ก็จะตกมานะครับเพื่อรอในการผสมจากสเปิร์มของเพศชายนะครับหากไม่มีการผสมเนี่ยไข่ฟองนั้นเนี่ยก็จะฝ่อไปแล้วก็จะออกมาเป็นเลือดประจำเดือนที่เพื่อนๆเป็นกันทุกเดือนเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือเราสามารถเป็นเมนได้ทั้งหมด400รอบนะครับพอไข่เราตกครบ400ฟองแล้วใช่ไหมครับรังไข่เนี่ยก็จะฝ่อตัวไปทำให้เราไม่สามารถสร้างฮอร์โมนเพศเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนตามมาได้โดยอายุเฉลี่ยของคนที่ประจำเดือนหมดนะครับก็จะอยู่ที่ช่วง48 ปีถึง52 ปีนะครับถ้าเกิดเราประจำเดือนหมดก่อนอายุ45 ปีอันนี้เราเรียกว่าภาวะประจำเดือนหมดเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดอายุ55 ปีแล้วประจำเดือนยังเป็นอยู่เลยเนี่ยอันนี้เรียกว่าภาวะประจำเดือนหมดช้านะครับไม่ว่าจะหมดเร็วหรือว่าหมดช้านะครับมันก็ก่อให้เกิดโรคและปัญหาตามมาได้มากมายเลยนะครับหากประจำเดือนหมดเร็วนะครับร่างกายของเราเนี่ยก็จะแก่เร็วนะครับผิวพรรณก็จะเริ่มเหี่ยวได้ง่ายขึ้นกระดูกเปราะและที่สำคัญเนี่ยจะทำให้มีปัญหาเรื่องช่องคลอดแห้งตามมาได้รวดเร็วมากเลยนะครับส่งผลให้ไปมีปัญหาเรื่องบนเตียงมีปัญหาเรื่องครอบครัวตามมาได้แต่หากประจำเดือนของเราหมดช้านะครับมันก็จะส่งผลทำให้เรามีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพิ่มเติมนะครับเช่นมะเร็งเต้านมหรือว่ามะเร็งมดลูกซึ่งวิธีการดูนะครับว่าเราเข้าสู่ภาวะวัยทองหรือยังเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด2วิธีนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบชัวร์เลยเนี่ยเพื่อนๆต้องไปโรงพยาบาลเพื่อเจาะเลือดดูนะครับอันนี้เป็นเพียงวิธีเบื้องต้นดูด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับวิธีการดูข้อที่1นะครับก็คืออายุเกิน40 ปีนะครับร่วมกับประวัติประจำเดือนเนี่ยเริ่มมาแบบไม่สม่ำเสมอหรือว่าไม่มาเลยนะครับแต่เงื่อนไขนะครับคือเราต้องไปตรวจการตั้งครรภ์ก่อนหากไม่ตั้งครรภ์แล้วมีอาการเหล่านี้แปลว่าเราอาจจะเริ่มเข้าสู่ภาวะวัยทองแล้วนะครับข้อ2นะครับคืออาการเข้าได้กับคนที่เป็นวัยทองครับผมซึ่งอาการของคนที่เป็นวัยทองเนี่ยมันมีตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เป็นข้อๆให้ฟังอย่างง่ายๆนะครับอาการของคนวัยทองข้อที่1นะครับก็คืออาการออกร้อนวูบวาบตามตัวครับโดยอาการร้อนเนี่ยจะเป็นอาการร้อนที่แบบเราไม่สามารถระบุตำแหน่งได้รู้แค่ว่ามันออกวูบวาบร้อนๆอยู่ในร่างกายนะครับอาการข้อที่2นะครับก็คือเริ่มมีอารมณ์แปรปรวนนะครับเริ่มมีปัญหาเรื่องการนอนบางคนเนี่ยนอนไม่หลับนะครับหงุดหงิดไปมีปัญหากับสามีบ้างไปมีปัญหากับลูกบ้างเริ่มทะเลาะกับคนในบ้านตามมาอาการข้อที่3นะครับก็คือภาวะช่องคลอดแห้งครับจะเริ่มมีรู้สึกอาการปัสสาวะแสบขัดนะครับระคายเคืองออกร้อนในช่องคลอดนะครับน้ำหล่อลื่นน้อย มีอาการเจ็บหรือว่าแสบเวลามีเพศสัมพันธ์ บางคนเนี่ยมีเลือดออกในขณะมีเพศสัมพันธ์ได้เลยนะครับถ้าเกิดมันแห้งมากๆ เริ่มมีตกขาวเยอะและบ่อยนะครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมคิดว่าปัญหาข้อนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่มากเราต้องเข้าใจธรรมชาติของร่างกายเพศชายและเพศหญิงก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อปัญหาครอบครัวเยอะนะฮะเพศชายเนี่ยสามารถสืบพันธุ์ได้จนถึงอายุ 60 70 80 อันนี้ถือเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับโดยปกติแล้วเพศชายเนี่ยก็จะมีความต้องการทางด้านนี้มากกว่าแล้วก็ยืนยาวกว่าเพศหญิงอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติแต่กลับกันนะครับเพศหญิงเนี่ยพอเริ่มเข้าสู่วัยทองนะครับอารมณ์เนี่ยก็แปรปรวนอารมณ์ไม่ค่อยดีสรีระทางร่างกายเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับช่องคลอดเริ่มแห้งนะครับเริ่มไม่มีอารมณ์ร่วมอาจจะทำให้มีปัญหาด้านบนเตียงตามมาได้ซึ่งผมจะอธิบายวิธีการรักษาต่อไปนะครับอาการของคนเป็นวัยทองข้อที่4นะครับคือระบบเผาผลาญเนี่ยจะเริ่มแย่ลงทรุดลงนะครับบางคนเนี่ยแค่ดมนะครับก็อ้วนแล้วอ้วนง่ายมากบางคนเนี่ยหกล้มนิดหน่อยกระดูกบางมากหักง่ายๆเลยนะครับต่อมานะครับผมจะพูดถึงวิธีการรักษานะครับซึ่งการรักษาที่ผมจะพูดนะครับไม่ได้ทำให้เราหายจากการเป็นวัยทองแบบทันทีทันใดนะครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นช่วงวัยทองได้อย่างไม่ยากเย็นไม่ทรมานมากนะหากอายุเข้าเกณฑ์นะครับอาการไม่ได้แบบเป็นหนักมากยังพอใช้ชีวิตประจำวันได้เราลองรักษาด้วยตัวเองดูก่อนก็ได้นะครับวิธีการรักษาข้อที่1นะครับก็คือพยายามเอาตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ในที่อากาศเย็นๆนะครับใส่เสื้อปลอดโปร่งยิ่งอยู่ห้องแอร์ได้ก็ควรจะอยู่เลยนะครับเพราะมันจะช่วยลดอาการออกร้อนวูบวาบตามร่างกายของเราได้ค่อนข้างมากและที่สำคัญเนี่ยจะต้องดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ2ลิตรนะครับเพราะว่าอุณหภูมิน้ำเนี่ยจะช่วยทำให้อาการร้อนวูบวาบของเราเนี่ยมันทุเลาเบาบางลงได้ข้อ2ครับพยายามหลีกเลี่ยงพวกอาหารที่มันเผ็ดร้อนมากๆนะครับพวกที่ใส่พริกเยอะๆหรือว่าเค็มหรือว่าเปรี้ยวจัดๆเพราะว่าอาหารเหล่านี้นะครับมันจะไปกระตุ้นอารมณ์เกี่ยวกับความแปรปรวนของเราค่อนข้างมากแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทคาเฟอีนนะครับนิโคตินหรือว่าแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมกาแฟบุหรี่เหล้าสิ่งเหล่านี้เราควรเลี่ยงเลยนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาด้านอารมณ์ด้านการนอนตามมาเยอะมากวิธีการรักษาข้อที่3นะครับคือเน้นอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีสูงๆนะครับพอเราเข้าสู่วัยทองนะครับกระดูกเนี่ยมันจะบางลงอย่างมากเลยนะครับมวลกระดูกของเราจะหายไปเยอะต่อปีเลยนะฮะบางคนเนี่ยแค่หกล้มเอามือเท้าพื้นนิดเดียวกระดูกข้อมือหักเลยนะครับซึ่งอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะครับก็จะได้แก่พวกผักโขมผักคะน้าผักกาดขาวพวกไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับพวกเนื้อสัตว์ก็มีแคลเซียมพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนอาหารที่มีวิตามินดีสูงนะครับก็จะได้แก่พวกไข่เป็ดไข่ไก่นะครับผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเช่นส้มสับปะรดนี่ก็วิตามินดีพอสมควรนะครับแล้วก็พวกพืชตระกูลถั่วนะครับแล้วก็พวกเห็ดครับผมแต่ถ้าเกิดใครแบบไม่ได้มีเวลาว่างไปหาอาหารตามที่ผมแนะนำมานะครับเราอาจจะไปร้านยานะครับแล้วก็ขอซื้อแคลเซียมเม็ดมารับประทานได้ แต่ก็ต้องเลือกแคลเซียมที่มีส่วนประกอบของวิตามินดีผสมด้วยนะครับ เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการทำให้กระดูกแข็งแรงพอๆกับแคลเซียมเลยนะครับการรักษาข้อที่ 4 ครับ บางคนที่เข้าสู่วัยทองนะครับ ผมตรวจคนไข้เนี่ยมักจะมาด้วยเรื่องนอนไม่หลับ อันนี้เราสามารถใช้วิธีนี้รักษาได้เหมือนกันเลยนะครับ คือการปรับพฤติกรรมการนอนหรือว่า sleep hygiene ซึ่งผมเคยพูดละเอียดไว้ตามลิงก์ด้านบนนี้นะครับ สามารถไปรับชมย้อนหลังได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจไปดูนะครับ ผมก็สรุปย่อยๆมาดังนี้ คือห้องนอนของเรานะครับจะต้องเป็นห้องนอนที่มืด เงียบ แล้วก็เย็นนะครับ มืดเนี่ยบางคนชอบเปิดไฟนอน บางคนชอบเปิดทีวีนอนนะครับ เพราะว่าสมองของเรานะครับมันยังรับรู้ได้ถึงแสงอยู่ทำให้ศูนย์ควบคุมการนอนหลับของเราเนี่ยมันทำงานได้ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นเราควรต้องปิดไฟก่อนนอนทุกชนิดเลยนะฮะ ต่อมาเป็นห้องที่เงียบนะครับ บางคนเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไว้แบบชอบมากวนตอนกลางคืน เราอาจจะต้องแยกห้องนอนนะครับ ถ้าเกิดเขาส่งเสียงดังรบกวนมาก แต่บางคนเนี่ยคู่นอนเนี่ยนอนกลนเยอะ วิธีการแก้ไขเนี่ยอาจจะเป็นการแยกห้องนอนเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเรายังอยากจะนอนด้วยกันอยู่เนี่ย ผมก็เคยทำคลิปนอนกลนเอาไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปรับชมย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะเดี๋ยวมันจะไม่จบนะครับวันนี้ วิธีการรักษาข้อที่5นะครับในวัยทองคือการรักษาเรื่องช่องคลอดแห้งนะครับ โดยการรักษาช่องคลอดแห้งเนี่ยมันมีสารที่สามารถรักษาได้อยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือสารหล่อลื่นกับสารที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับช่องคลอด โดยเริ่มจากสารแรกนะครับคือสารหล่อลื่นเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้สารหล่อลื่นที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้น้ำมันหรือว่าสารอื่นๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ช่องคลอดของเราเนี่ยระคายเคืองได้ ซึ่งยี่ห้อที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับก็จะเป็นพวก KY Jelly นะครับหาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไปเลยนะครับแต่ข้อสังเกตนะครับมันอาจจะอยู่ได้แค่เป็นหลักชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ เราอาจจะต้องขยันเติมสารหล่อลื่นหน่อยนะครับไม่งั้นก็จะกลับมาแสบร้อนอีกรอบนึงอยู่ดีนะครับสารตัวที่2นะครับก็คือสารเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับช่องคลอดนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือมอยเจอไรเซอร์นั่นเอง โดยมอยเจอไรเซอร์นะครับมันมีประโยชน์อย่างมากในการปรับสมดุลกรดด่างในช่องคลอดของเรา สามารถอุ้มน้ำให้อยู่กับผิวในช่องคลอดของเราได้ดีมากขึ้น ไม่มีส่วนประกอบของฮอร์โมนเพศนะครับและค่อนข้างปลอดภัยมาก และที่มันเด่นกว่าสารหล่อลื่นปกตินะครับคือมันสามารถลดอาการช่องคลอดแห้งของเราได้หลายวันนะครับหากใช้สม่ำเสมอนะครับสัปดาห์หนึ่งเราอาจจะใช้แค่ครั้ง2ครั้งแค่นั้นเองนะครับซึ่งตามท้องตลาดเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นของยี่ห้อรีเจลนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านยาหรือว่าโรงเรียนแพทย์ชั้นนำได้เลยนะครับโดยแรกๆเนี่ยใช้1หลอดเนี่ยสามารถคุมความชุ่มชื้นได้ประมาณ3วัน แต่ถ้าเกิดเราใช้รีเจลได้อย่างสม่ำเสมอนะครับบางทีหลอดนึงเนี่ยสามารถคุมความชุ่มชื้นได้ประมาณ 5 วันได้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้มีฮอร์โมนเพศผสมอยู่นะครับค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยนะครับการรักษาช่องคลอดแห้งนะครับไม่ได้มีแค่สาร2ตัวที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะครับที่จริงมันมีเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบกินแบบสอดแบบทาอะไรก็ตาม แต่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้เองนะครับเพราะว่าคนไข้บางประเภทเนี่ยไม่เหมาะกับการใช้ฮอร์โมนนะครับเช่นคนที่เป็นมะเร็งเต้านม คนที่เป็นมะเร็งมดลูกนะครับถ้าเพื่อนๆคิดจะใช้เนี่ยต้องปรึกษาแพทย์ให้มั่นใจก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เป็นโรคเหล่านั้น ซึ่งการดูแลช่องคลอดนะครับมันก็เหมือนกับการดูแลผิวของเราเนี่ยแหละผิวหน้าผิวตัวของเรา หากเราดูแลแค่ชั่วคราวเนี่ยมันก็จะกลับมาแห้งใหม่อยู่ดีแล้วก็ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับอาการที่ผมพูดมาเหล่านี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลองใช้วิธีผมแนะนำไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหไม่ได้ผลเลยนอนไม่หลับเลยหงุดหงิดมากอันนี้ผมแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลแล้วนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นในการใช้ฮอร์โมนในการรักษาวัยทองจริงๆนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวัยทองวันนี้ผมก็หวังว่าคลิปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับวัยทองแล้วแบบโอ้โหมันทรมานมากๆจริงๆนะครับโรคนี้หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับเผื่อเขากำลังเป็นวัยทองเหมือนกันแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ